สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นช่วงนะวันนี้ผมอัปเดตข่าวแบบรวมๆของข่าวความเคลื่อนไหวในฟุตบอลบ้านเรานั่นเองว่ามีอะไรยังไงกันบ้างเนาะในช่วงเช้านี้นะครับผม ผมเรียกว่าช่วงเขาเรียกว่า เรื่องเรื่องเล่าฟุตบอลเช้านี้ดีกว่าเนาะเรื่องเล่าฟุตบอลเช้านี้ดีกว่าเออนะ ดัดแปลงมาจากเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ป่ะเรื่องเล่าฟุตบอลเช้านี้นะครับผม นะครับมาดูหัวข้อข่าวว่า มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวผมเรียบเรียง เกริ่นไตเติ้ลเกริ่นหัวข้อก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข่าวข้างในอีกทีเนาะก็ ข่าวแรกก็เป็นข่าวเกี่ยวกับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะก็ได้อนุมัติเกี่ยวกับไทยลีกเตะวันที่สิบสองกันยานะครับผมเตะข้ามปีไปจนถึงนู่นน่ะ สิบห้าพฤษภาปีหน้านะครับผมสิบห้าพฤษภาปีหน้าแล้วก็ในส่วนของ เอ่อคุณ เศรษฐาเศรษฐานี่เป็นใครท่านผู้ชมอาจจะ เป็นเจ้าของแสนสิรินะครับเป็นอ่า เจ้าของธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการสร้างบ้านอะไรอย่างนั้นนะที่เขา มีความรักในฟุตบอลนะก็เขาก็ได้มาออกมาเปิดเผยพูดถึง เรื่องการจ่ายเงินเดือน อ่าการจ่ายเงินเดือนต่างๆของสมาคมที่ว่าเฮ้ยจ่ายเงินเดือนให้กับ ทำไมไม่จ่ายงดจ่ายให้โค้ชไทยแต่ทำไมคุณยังจ่ายให้กับโค้ชต่างชาติอยู่อันนี้เขาไม่เห็นด้วยเขาคัดค้านอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็อีกข่าวนึง ก็ในส่วนของตูเยสนะครับผมก็ได้อำลาทีมบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการนะครับโค้ชซึ้งนะครับแต่เขาบอกว่า เขาจะย้ายไปอยู่ทีมอื่นแต่ไม่แน่อาจจะอยู่ในไทยลีกอยู่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวไปดูในรายละเอียด ในข่าวอีกทีเนาะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อความเคลื่อนไหวของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็ต่อสัญญาสี่แข้งนะครับสี่แข้งที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับผมก็มีพิทยวัฒน์ มีอะไรมีสุริยาสิงห์มุ้ย มีมีหลายคนอ่ะสี่คนนะสี่แข้งสี่แข้งสี่แข้งเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูแล้วเตียตระกูลแล้วก็ลีออใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วก็มีอีกอีกรายหนึ่งอีกรายหนึ่งยังไม่ไปไหน หัวใจฉันยังเป็นอย่างก็คือ เอ่อ ไม่รู้ว่า เอ่อสิงห์เชียงรายนี่ติดใจอะไรกับมาอินซอนนะก็ก็ยังไม่ไปไหนก็ยังอยู่สิงห์เชียงรายอยู่นะทีมอื่นนี่นักเตะต่างชาติหลายคนก็ยกเลิกสัญญาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าเป็นผมก็ตัดออกนะ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็ยังเก็บไว้ผมไม่รู้ว่าไปหลงเสน่ห์ หลงเสน่ห์มาอินซอนหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูในรายงานข่าวนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างดูในรายละเอียดนะโอเคไปเลย สมาคมฟุตบอลอนุมัติไทยลีกเตะสิบสองกันยายนนี้เตะข้ามปีจบฤดูกาลสิบห้าพฤษภาคมปีหน้า บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมสภากรรมการที่ทำการสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาสรุปสาระสำคัญดังนี้ ที่ประชุมได้มีการชี้แจงถึงหนังสือจากสำนักเลขาธิการศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่ากีฬาฟุตบอลนั้นยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังประเมินสถานการณ์ว่าจะกลับมาแข่งขันได้เมื่อใดส่วนการเยียวยาจากภาครัฐนั้นสโมสรอาชีพจะได้รับเงินเยียวยาสูงสุด ห้าแสน บาทขึ้นอยู่กับการพิจารณามูลค่าความเสียหายขณะที่นักกีฬาอาชีพและบุคลากรกีฬาอาชีพจะได้รับคนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนทั้งนี้ยังต้องรอเอกสารอย่างเป็นทางการจากการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการแจ้งให้ทราบถึงปฏิทินการแข่งขันที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเป็นแบบคร่อมปีปฏิทินโดยกำหนดการของฟุตบอลลีกอาชีพในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเป็นไปดังนี้ ไทยลีกหนึ่งเริ่มกลับมาแข่งขัน สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปิดฤดูกาล สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยลีกสอง เริ่มการแข่งขัน สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปิดฤดูกาล ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบเพลย์ออฟ สอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของไทยลีกสาม เริ่มกลับมาแข่งขัน สาม ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปิดฤดูกาล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบแชมเปี้ยนลีก หก มีนาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของ เอฟ เอ คัพรอบแรก สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลีกคัพรอบ สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบชิงชนะเลิศ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนช่วงเวลาซื้อขายนักเตะรอบแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน และรอบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้ระเบียบข้อบังคับของฟีฟ่าที่ว่านักกีฬาคนหนึ่งจะสามารถลงเล่นได้ไม่เกิน สอง สโมสรใน หนึ่ง ฤดูกาล เว้นเสียแต่เป็นนักกีฬาที่มาจากลีกที่มีปฏิทินการแข่งขันไม่ตรงกับประเทศไทย การขึ้นทะเบียนนักกีฬาระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน ในไทยลีก หนึ่ง สามารถขึ้นทะเบียนนักกีฬาได้ สามสิบเจ็ด คนในส่วนของไทยลีก สอง ขึ้นทะเบียนได้ สามสิบห้า คนสำหรับโควต้านักเตะต่างชาติยังยึดตามระเบียบการขึ้นทะเบียนของฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่การขึ้นทะเบียนของสโมสรไทยลีก สาม สามารถขึ้นทะเบียนได้ สามสิบห้า คน โควต้านักกีฬาต่างชาติ สาม คนและมีการยกเลิกทีม บี ส่วนการขึ้นทะเบียนนักกีฬาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถเปลี่ยนแปลงนักกีฬาได้ไม่เกินทีมละ สิบ เศรษฐาไม่เห็นด้วยสมาคมฟุตบอลไทยงดจ่ายเงินเดือนโค้ชไทยแต่อุ้มโค้ชต่างชาติ นายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจชื่อดังผู้คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยงดจ่ายเงินเดือนให้กับสตาฟโค้ชทีมชาติไทยกว่า เจ็ดสิบ ชีวิต อ้างไม่มีทัวร์นาเมนต์ทำให้ต้องรัดเข็มขัดและพิษไวรัสโควิด สิบเก้า แต่กลับจ่ายให้อากิระนิชิโนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมถามกลับผู้บริหารคิดอย่างนี้ได้อย่างไรแทนที่จะลดเงินเดือนผู้บริหารที่มีรายได้สูงกลับไปตัดเงินเดือนโค้ชที่ได้หลักหมื่น นายเศรษฐาได้กล่าวว่าผมเห็นแล้วหงุดหงิดมากคิดกันได้ยังไงครับผู้บริหารสมาคมในวิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นผลจากโควิด สิบเก้า แบบนี้วิสัยทัศน์ช่างตื้นจริงๆครับในวิกฤตแบบนี้คนที่ควรจะต้องลดเงินเดือนมากที่สุดคือผู้บริหารระดับสูงครับส่วนคนที่ควรจะลดเงินเดือนน้อยที่สุดหรือเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิตเขาก็คือพนักงานระดับล่างที่ทำงานจริงๆครับในที่นี้ก็คือสตาฟโค้ชชาวไทยกันทั้งนั้นไม่เข้าใจจริงๆครับนายกสมาคมเอาอะไรมาคิด ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการเสียเงินก้อนโตจ้างโค้ชต่างชาติโค้ชไทยรุ่นใหม่ๆดีดีๆมีใจให้กับวงการมีตั้งเยอะตั้งแยะทั้งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานโค้ชง้วนสุรชัยจุลภัทรพงศ์หรือโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ส่วนสปอนเซอร์สมาคมกับทีมชาติก็อยากตั้งคำถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับ วิธีประหยัดค่าใช้จ่ายของสมาคมแบบนี้ เราคนกันเองก็ควรช่วยกันถ้าไม่เห็นด้วยเหมือนตนเองอย่านั่งเฉยเรียกร้องและขอโต้แย้งกับวิธีของสมาคมไปเลยแล้วเจอกันใหม่ตูเยสโพสซึ้งถึงบุรีรัมย์ผมจะเล่นทีมอื่นแต่คุณอยู่ในใจ ตูเยสโพสซึ้งถึงปราสาทสายฟ้าหลังปิดฉากการค้าแข่งกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันเดรส ตูเยสกองหลังชาวเวเนซุเอลาโพสต์ซึ้งถึงอดีตต้นสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังแยกทางกับทีมเป็นที่เรียบร้อยพร้อมวางแผนค้าแข้งต่อไปอีก สองถึงสาม ปีแนวรับวัย สามสิบสาม ปีช่วยทีมคว้าแชมป์ไปถึง สิบสอง รายการพร้อมทำไป ห้าสิบสี่ ประตูรั้งดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับ สาม ของสโมสรก่อนแยกทางกับทีมด้วยดี ตูเยสได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียอำลาส่วนตัวอย่างยาวว่า เดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ คือประสบการณ์ครั้งแรกของผมในประเทศไทย ผมมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกอย่างมันดูแปลก และเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมในฐานะเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผมพยายามที่จะใช้ชีวิตและมีความสุขกับทุกวินาทีใครจะไปรู้ล่ะ ว่าผมจะได้อยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้นานถึง หก ปี และมีความสุขกับชัยชนะมากมายคว้าแชมป์ได้ถึง สิบสอง รายการในช่วงเวลานั้น ผมรู้สึกถึงความรักและได้สร้างครอบครัวขึ้นที่นี่ ผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของผมและเป็นที่ที่ผมจะพาครอบครัวมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา หก ปีกับที่ที่นี่ ผมเติบโตขึ้นในฐานะคนคนหนึ่งและเป็นที่ที่ผมทำได้เพียงแค่ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนทำให้ผมอยู่ในความฝันที่สวยงามเช่นนี้ ความฝันที่น่าอัศจรรย์ คว้าแชมป์ลีก สี่ สมัย การได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคือความฝันของผม ผมอยากขอบคุณพวกคุณทุกคน ที่ช่วยเติมเต็มความฝันให้กับผม ชีวิตของผมต้องเดินหน้าต่อไป และการจากลามันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากลำบาก มันเป็นช่วงเวลาของผมและสโมสรที่ต้องเดินแยกไปตามทางของกันและกัน ผมมีแต่เพียงคำขอบคุณให้กับสโมสร ขอบคุณคุณกรุณาชิดชอบ และคุณเนวินชิดชอบ ที่ดูแลผมเหมือนลูกชาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือผมในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หลังการจากไปของคุณแม่ของผม ผมขอขอบคุณคุณทัตเทพพิทักษ์ภูลศิลป์สำหรับการอยู่ข้างผมในทุกวัน และทำให้ผมเหมือนอยู่กับคนในครอบครัว ขอบคุณโค้ชและเพื่อนร่วมทีมทุกคนในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเขาจะอยู่ในหัวใจของผมเสมอ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร พวกคุณทุกคนจะอยู่ในหัวใจของผมตลอดไป เรื่องต่อมา ผมต้องการที่จะเล่นต่อไปอีกสัก สองถึงสาม ปี ผมจะลงเล่นในสีเสื้อทีมอื่น แต่พวกคุณจะอยู่กับผมเสมอ ความฝันของผมยังดำเนินต่อและผมหวังว่าจะเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขและสนุกไปกับอาชีพของผม ผมดีใจที่ได้มาอยู่ในประเทศที่ยอดเยี่ยม นี่ซึ่งผมคิดว่ามันคือส่วนที่สำคัญในชีวิตของผม ผมอยากขอลาทุกคนไปพร้อมกับคำว่า แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณบุรีรัมย์ อยู่กันยาวๆ เชียงราย กวางซงมหาภัยต่อสัญญาสี่แข้งแกนหลัก กวางซงมหาภัยจับสี่แข้งหลักต่อสัญญาป้องกันแชมป์ไทยลีก สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า จับสี่แข้งกำลังหลักต่อสัญญาฉบับใหม่ประกอบไปด้วยพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ศิวกรเตียตระกูล สุริยาสิงห์มุ้ย และชินภัทรลีเอากวางซงอยู่ระหว่างเตรียมทีมป้องกันแชมป์ไทยลีก โดยจัดการต่อสัญญาแข้งไทยทั้งสี่ราย ซึ่งเป็นกำลังสำคัญชุดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ไทยลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า รวมถึงแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบแปด และรายการ ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ โดยทั้งสี่รายได้ให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณทางสโมสรพวกเรารู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมสิงห์เชียงรายต่อไป พวกเราจะเดินหน้าสร้างความสำเร็จใหม่ๆนำแชมป์รายการต่างๆมาฝากแฟนบอลและพวกเราก็จะตั้งใจฝึกซ้อมทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อผลงานที่ดีของทีมและจะคว้าแชมป์มาเป็นของขวัญตอบแทนสัญญาฉบับใหม่ สำหรับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลอายุ ยี่สิบห้า ปีลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัดยิง สิบ ประตู ส่วนศิวกรเตียตระกูลอายุ ยี่สิบหก ปีลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก นัดยิง ยี่สิบสี่ ประตูขณะที่สุริยาสิงห์มุ้ยอายุ ยี่สิบห้า ปีลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก นัดยิง ห้า ประตูและชินภัทรลีเออายุ ยี่สิบสาม ปีลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นัด ยิงไป สอง ประตู หลงเสน่ห์ไม่ไปไหนมาอินซอนยังคงอยู่เชียงรายต่อ แนวรุกแซมบ้ายังคงอยู่ต่อกับกวางซงมหาภัยไม่ได้ถูกยกเลิกสัญญาตามที่เคยเป็นข่าว สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า ยังไม่ได้ยกเลิกสัญญากับมาอินซอน ฟรานซิสโก เดฟาเรียส กองหน้าชาวบราซิลแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าศูนย์หน้าวัย ยี่สิบแปด ปีถูกกวางซงทำการยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อย หลังถูกคว้าตัวมาแทนวิลเลียมเอริเก้แนวรุกตัวเก่งที่ย้ายไปอยู่กับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ทว่าด้วยผลงานที่ยังไม่เข้าตาทำให้ต้องแยกทางกับต้นสังกัดใหม่ในเวลารวดเร็ว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านสื่อ ยักษ์ใหญ่อย่างโกประเทศไทยได้รับรายงานว่าเจ้าตัวไม่ได้ถูกยกเลิกสัญญาตามที่เป็นข่าวและยังอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ สำหรับมาอินซอน ฟรานซิสโก เดฟาเรียส เพิ่งย้ายมาร่วมทีมกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยลงสนามในศึกโตโยต้าไทยลีกไปแล้ว สอง เกมด้วยกัน